และนี่ก็คือสไลด์ Fibonacci ที่ผมได้ทำขึ้นมานะครับ ซึ่งจะมีความละเอียดเยอะไปจนถึงประวัตินะครับลีโอนาร์โดนะครับ Fibonacci นะครับโอเค ทีนี้สิ่งที่ผมจะให้ดูนี่คือความละเอียดของมันเห็นไหมนะฮะเห็นไหมจะมีสไลด์แบบละเอียดเลยนะครับ วิธีการใช้ Fibonacci ตัวเลขที่สำคัญหรือที่เขาเรียกว่า Golden Ratio หรือแม้กระทั่ง Internal Pattern และมันดียังไง มาดูภาพนี้ครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเรากาง Fibo ออกมาแล้วตามสไลด์ให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกคือถ้าราคามาสัมผัสที่ 23 นะครับ Fibonacci นะครับ 23.6 นะ เป็นเลเวลเนาะ และลงมาสัมผัสที่ 9%นะครับ เป็นเลเวลที่ 2 นะครับ ต้องรอมันสัมผัสครบทั้งหมดเนาะ เป้าหมายของมันหรือ target ของมันคือ Fibonacci ที่กางออกมาก็คือ 50 เลเวลนะครับ 50% เลเวลตรงนี้นั่นเอง และตรงนี้มันสามารถใช้ได้จริงไหม ไม่ยากครับ เรามาดูกราฟจริงกัน อันนี้คือกราฟของทองนะครับ time frame H1 นะครับ อันนี้คือกราฟของทอง time frame H1 เดี๋ยวอันนี้คือกราฟสดๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกาง Fibonacci จากจุดข้างล่างตรงนี้นะครับ ขึ้นมาจนถึงจุด high ข้างบนตรงนี้นะครับ และเดี๋ยวเพื่อนๆลองสังเกตดูบางทีเราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะครับ แล้วมันมีอะไรสังเกตอันนี้คือ H1 เดี๋ยวผมจะเปิด time frame เล็ก M15 ให้ดู สิ่งที่น่าสังเกตครับตรงนี้ครับคือ 23% เห็นไหม จาก low ตรงนี้ปึ๊ชขึ้นมา high ตรงนี้นะครับ และราคาลงมา touch ที่ 23.6% ขึ้นมาที่ 9%นะครับ ถ้าเรา sell ตรงนี้นะครับ และเป้าหมายคือ 50 เลเวลตรงนี้ 1,000 จุด อันนี้คือหลักการง่ายๆในการใช้ Fibonacci นะครับ ซึ่งตรงนี้เคยสอนไปในคลาสแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครตั้งใจเรียนกันเองนะครับ ก็เลยบอกแนะนำเพื่อนๆเอาเองแล้วกันว่าใครที่อยากเรียน Fibonacci ไปเอาเล่มนี้มาอ่านนะครับ เป็นFibonacci Analysis on Forex นะครับby Victor ตรงนี้เนาะนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือนะครับที่ทำวิจัยเกี่ยวกับFibonacci นะครับ ซึ่งข้างในเนื้อหาจะเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับ ไปหากันเอาเองแล้วไปแปลกันเอาเองเลยนะครับ เคยสอนแล้วแล้วไม่ตั้งใจกัน เคยสอนแล้วไม่สนใจกันนะครับ เสียดายความรู้ครับ เสียดายเวลาครับ เพราะฉะนั้นไปหากันเอาเอง โอเค บ๊ายบาย